ผู้ชมด้วยนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ส่วนหมายเลข 21 นะมีการอัดฉีดเป็นกรณีพิเศษนะครับให้คนเดียวนะครับ 1,000 บาทนะครับก็จะเป็นผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ เรียกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์กันเอานะครับ
นะครับในส่วนของผู้บรรยายครับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้กับผมดาวทองเพชรศรี ทีมงานบรรยายผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะครับสำหรับนี้ก็ขอหยุดการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับแชมป์นะครับ สวายจีกนะครับ กีฬาสากลและก็พื้นบ้านนะครับกับ ทีม บ้านถาวรนะครับ ได้ ชนะเลิศนะครับแล้วก็รองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นทีมของทางด้านบ้านพลวงนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับนักกีฬา ทั้ง สองทีมนะครับเล่นกันเต็มที่นะครับ
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะวันนี้ ทั้งสองทีมนะผู้เล่น บ้านพลวงแล้วก็ถาวรของเราก็มีความสุขมากวันนี้ เล่นกีฬาได้สมศักดิ์ศรีครับ อย่างมีมารยาทอย่างมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ก็ดีใจกับเยาวชนของเรานะครับ ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสวายจีกนะ ซึ่งกีฬาประจำปี 2567 นะครับซึ่ง องค์การ กีฬาสากลและพื้นบ้านแล้วก็ได้สิ้นสุดลงในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกส่วนราชการนะครับ ให้แรงเชียร์แรงใจกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับ ขอบคุณพี่น้องพ่อค้าแม่ขายทุกท่านเช่นเดียวกัน ก็ขอบคุณไปทาง โรงเรียนสวายจีกพิทยาคมนะครับที่อำนวยความสะดวกในการสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่ง นะครับสำหรับผมผู้บรรยายนะครับ ท่านรองประสิทธิ์แดงชาติ ทีมงาน คุณครูไพวัน คุณครูพนัสแล้วก็ ท่านอนุชา นะครับ ก็ดูแลเรื่องฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับการบรรยายนั้นก็อยากให้พี่น้องได้มีส่วนร่วม ในการแข่งขันกีฬาได้ มีความสุขในการเชียร์นะครับ สำหรับการบรรยายนั้นผิดพลาดประการใดกับผมในนาม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ต้องสิบนิ้วขอกราบขออภัยนะครับ ถึงแม้ทุกแต้มก็มีความสุขกับ พี่น้องสวายจีกต่อไป สำหรับวันนี้กับผมทีมงาน ขอสวัสดีครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ จะมีพิธีปิดนะครับการแข่งขันเพราะฉะนั้นทุกหมู่บ้านนะครับที่ทำการส่ง การแข่งขันกีฬานะครับก็ขอความกรุณาร่วม นะครับร่วมพิธีปิดนะครับในวันนี้โดยเฉพาะนักกีฬาที่ ทำการแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับอย่าลืมเตรียมเอกสารหลักฐานโดยเฉพาะ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงที่ 4นะครับเตรียมให้พร้อมนะครับที่จะให้ วันนี้โรเบิร์ตเสียแค่พันเดียวนะโรเบิร์ตอย่างถาวร ให้กับนักกีฬาโดยเฉพาะการมอบให้กับนักกีฬาที่ทำประตู ให้กับถาวรนะครับ และช่วงนี้ยังไม่จบนะครับยังไม่เสร็จนะครับกีฬาเราจะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายนะครับก็ ร่วมเชียร์กันนะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าหน้าที่ที่เตรียมเกี่ยวกับ พิธีปิดนะครับทาง สถานที่นะครับ เตรียมเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ต้องเรียนเชิญนะครับเตรียมการให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
มันน่ะอยากไปนี่มันหายยังไปดิ ดูว่าเห็นยังไง เล่นเอาฮาใช่ไหมนี่
แล้วก็ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับจัดเตรียมสถานที่สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ การ พิธีปิดนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดเตรียมสถานที่นะครับก็เชิญนะครับทั้งป้ายหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ ธงสี ของหมู่บ้านนะครับ เตรียมการก่อนนะครับหลังจากที่กีฬาทำการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำพิธีปิดในช่วงเวลาต่อไปนะครับ
อย่างอันตรายนะเนอะ
แม่ไปเชียร์สิ
ไปแล้ว
อะไรนะ พี่ใหญ่บนจูเลยหมดเลย เสียว
ได้อยู่ หมู่ 6 เชียร์หมู่ 7 ได้ไหมเนี่ย
อยากไปหาพ่อ
เอา หมู่ 7 มาเชียร์หมู่ 6 เหรอ
อย่าเพิ่งไปได้ไหม แม่ดู 22 เผ่าเลย พอจะมีแฮง หนูอย่าเพิ่งไปหาพ่อได้ไหมอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้จบก่อน เดี๋ยวแม่พาไป
บ้านแม่เล่นกับ แม่ก็เลยว่า อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ น้องเล่นกันสนุกสนุก ใช่ไหม ไปแดง เออ ชกចេញមកមួយនេះ
มันไปต่อยหลังไอ้คนนั้น ไอ้คนนั้นก็เลยด่ามัน มันไปต่อยหลังไอ้บ้านขบวนที่โรงเรียน ไอ้นั่นก็เลยด่า เอารู้สึก
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลง มันไม่ได้ลง ไอ้หัวทอง
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ไปยังตัวแทนนักกีฬานะคะ ทุกทีมนะคะ แล้วก็ท่านผู้นำนะคะ ทุกๆหมู่บ้านนะคะ หลังจากจบการแข่งขันนะคะ ทุกประเภทนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทราบผลนะคะ การแข่งขันทุกประเภทชนิดของกีฬานะคะ เมื่อเสร็จสิ้นนะคะ ทุกประเภทการแข่งขันแล้วก็ขอ
มันโจ้ เต็ม มันโจ้เต็ม
กีฬาทุกๆหมู่บ้านนะคะ แล้วก็
ไม่ได้
ค่ะ ตอนนี้นะคะ การแข่งขันนะคะวอลเลย์บอลชายนะคะ คู่แรกนะคะชิงชนะเลิศระหว่างหมู่ที่2นะคะบ้านสวายจีกแล้วก็หมู่ที่7บ้านหนองขามนะคะซึ่งเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเซตแรกนะคะเซตแรกนะคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะ ก็เสร็จสิ้นในส่วนของการแข่งขัน ชิงชนะเลิศระหว่างหมู่7กับหมู่7เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่ในส่วนของพิธีปิด การแข่งขันกีฬาสากลประจำพื้นบ้านประจำตำบลประจำปีของเรา
บอกแล้วว่าอย่ากรีดดัง